สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นำโดยนายชุมพลมาโยธา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทอง ได้นำพาพี่น้องเข้าศึกษาเรียนรู้ที่สวนหมอลำทำเกษตรณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศสดๆด้านในพร้อมๆกันจ้า
สวัสดีครับผมชุมพลมาท่าครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทองครับมื้อนี้นำทีมคณะกลุ่มอาชีพนะครับของตำบลโพธิ์ทองนะครับจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับมาศึกษาดูงานอยู่ที่สวนหมอลำนะครับการเกษตรของคุณแม่อรุณนะครับที่อำเภอสิรินธรนะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับคุณแม่อรุณเนาะนะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับกับพี่น้องตำบลโพธิ์ทองนะครับเพื่อเอากลับไปปรับใช้นะครับในครอบครัวกลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับให้ได้มีชีวิตที่มีความสุขนะครับแบบคุณแม่อรุณนะครับที่เป็นต้นแบบนะครับพวกเราในมื้อนี้ครับผมครับ
ม่วนบ่คะท่านนายกมา
ม่วนครับผมทั้งสนุกสนานทั้งม่วนนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับคุณแม่เพิ่นถ่ายทอดความรู้แบบว่าเอ่อสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ไปนำครับผมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อว่าทุกคนได้เทคนิคและก็วิธีการนะครับที่จะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ
คุ้มค่าอยู่เนาะค่ะ
คุ้มค่าครับผม
มายากบ่คะท่านนายก
บ่ยากครับบ่ยากครับเดินทางง่ายครับสะดวกนะครับถนนฮอดหม้องฮอดบ่อนนะครับฮอดสวนฮอดแปลงเลยนะครับ
ไปง่ายมาง่าย
ไปง่ายมาง่ายครับผม
ค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะท่านนายกขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมยามหมอลำทำเกษตรนะคะ
ครับขอบ ครับ
สวัสดีครับผมนายพงษ์เนตร ทรามันนะครับผมนักพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทองนะครับก็วันนี้ก็ได้มอบหมายจากท่านนายกนะครับผมให้นำทีมนะครับที่จะมาศึกษาดูงานนะครับผมที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่นะครับผมโดย เรียกกันง่ายๆนะครับผมเรียกชื่อสั้นๆศูนย์หมอลำทำเกษตรนะครับผมโดยพี่อรุณีนะครับผม ครับก็วันนี้ก็ได้นำทีม ประชาชนทั้งหมดจำนวนนะครับผมรวมเจ้าหน้าที่แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบท่านสามรถบัสแล้วก็หนึ่ง หนึ่งคันนะครับก็มีฐานต่างๆนะครับให้ได้เรียนรู้นะครับผมในนี้แล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับมีทั้งการใช้การหมักชีวภาพมีการอบรมด้านกันว่าการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลาดุกนะครับผมพอเพียงแล้วก็อยู่ในสวนการเรียนรู้เนี่ยก็ตรงนี้ก็ได้รางวัลนะครับแบบระดับประเทศด้วยนะครับก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็มาได้นะครับผมวิทยากรน่ารักมากพูดเก่งแล้วก็ดึงคน ได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วก็อยากจะมีชีวิตแบบนี้นะครับเพราะว่าทุกคนก็ปรารถนาว่าอยากจะอยู่กับธรรมชาติอยู่อย่างไรให้มีความสุขนะครับผมก็รู้สึกประทับใจแล้วก็จริงๆก็อยากจะมาทุกปีครับผมช่องทางของ YouTube ครับช่องแดงครับผม
อ๋อเจอใน YouTube เนาะ
YouTube ครับผมก็เลยประสานงานมาแล้วก็ พี่เจ้าของประธานนะครับ ประธานศูนย์ก็น่ารักมากๆครับผม
ผิดหวังไหมคะมาวันนี้
ไม่ครับผมประทับใจนะครับ
ไม่ผิดหวังเลย
ผมประทับใจเสียดายที่อาจจะอยู่ไกลกันนิดนึง ถ้าอยู่ใกล้กันแค่นี้อาจจะไปเยี่ยมกันบ่อยๆครับ
ค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับผม